สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมกันอีกครั้งหนึ่งครับ ในเกม Godzilla Battle Line นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เนาะผมจะมาทำการรีวิวน้องลาวามอทรานะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมจากการเริ่มเล่นเนาะก็คือทำภารกิจให้ครบก็สามารถมารับน้องมอทราลาวาในปี 1992 กันไปแบบฟรีๆได้เลยนะครับ น้องเป็น monster ระดับ สีรุ้งเนาะก็น่าจะเป็น SR ระดับ rare ก็ค่อนข้างที่จะเก่ง โอเค เดี๋ยวเราไปดู stat ของน้องกันก่อนเลยนะครับ ปุ๊บโอเค รอสักครู่นะครับ รอเขาโหลดเข้าหน้า deck ของเราก่อนโอเค เดี๋ยวดูที่ detail สิ อันนี้ครับเป็นร่างหนึ่งนะเพราะบอกว่าสามารถ วิวัฒนาการร่างได้นะครับ เมื่อ อะไรนะ เมื่อ เวลาผ่านไปเนาะโดย stat ของน้องนั้นมีเลือดอยู่ที่ 321 เนาะแล้วก็มี เวลาวิวัฒนาการอยู่ที่ 30 นาที ไม่ใช่ 30 นาทีสิ มันนานไปแค่30 วิแหละ เออ คงจะประมาณ 30 วิ Attack 48 เนาะ ความเร็วในการโจมตี 2 วิเนาะ มีความสามารถในการตรึงศัตรูนะครับ แล้วก็ มี speed ปานกลางเนาะ อันนี้คือร่างหนอนเนาะ แต่ถ้าวิวัฒนาการแล้วก็จะกลายร่างเป็นมอชาเนาะมีใช้ชื่อว่าอะไรเนี่ย Life Force Girl เนาะ โดย stat ของน้องนั้น มีเลือดอยู่ต้อง 5,000 นะครับ แล้วก็มี damage อยู่ที่51 เนาะ บวก 5 แล้วก็มีความเร็วในการโจมตีอยู่ที่ 2.5 วิเนาะ แล้วก็โจมตีเป็นบริเวณ เออ เป็นบริเวณสิ เมื่อกี้ ร่างธรรมดาก็เป็นบริเวณเนาะ ไหนดูที่ไอ้นี่สิ special move สิว่าเขาทำอะไรได้ เขาจะไปทำการบินไปนะครับ แล้วก็จะปล่อยละอองเนาะ ปล่อยละออง เอ๊ะ หรือว่าร่างนี้เราจะต้องเอาไปเป็นไอ้นี่ก่อน เอาไปเป็น อะไรนะ เอาไปเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ เอาไปเป็นตัวยืนที่ฐานนะเออ เดี๋ยวเราลองดูกันเนาะว่าระหว่างเอาไปเป็นตัวยืนที่ฐานกับเอาไปเป็นหนอนอะไรจะโหดกว่ากันนะครับ เนี่ยเราก็มีฟื้นฟูเลือดด้วยเนาะ เป็นแบบเป็นตัวแบบสาย support ที่อึดมาก เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ในเกมว่า ตัวน้องนั้นจะโหดไหม Let's go ในตอนแรกนะครับ เราก็มาเจอกับมอสทาด้วยกันนะครับ เดี๋ยวอันดับแรกเราส่ง คามากิลัสลงไปก่อนดีกว่าเนาะ เปิดลงมาเลยคามากิลัส แล้วเราก็ส่งน้องมอสทาเอาไว้ด้านหลัง เพื่อให้น้องวิวัฒนาการนะครับ แล้วก็ส่งรถถังไป แต่เดาว่าน้องน่าจะเอาไปเป็นตัวหลัก น่าจะโหดกว่าดูสิฝั่งตรงข้ามเลือดก็เยอะแถมยังไอ้นี่อีก แถมยังโห skill ต่างๆ เยอะแยะมากมาย ดูโหดไหมโหดมาก อ่ะไปเลยเมกาก Godzilla คามากิรัสไปเลยจ้า นี่ไงน้องวิวัฒนาการร่างแล้วฟืบอ๋อพอวิวัฒนาการร่างแล้วก็จะ ต้องให้เราเรียกขึ้นมาใหม่นะครับตรงนี้เดี๋ยวเรียกน้องออกมาเลยไปเลยมอทรา คิดว่าน้องน่าจะโหด บินไปบินไป บินไปโอ้โหน้องอึดมากดูครับน้องอึดมากแบบโอ้โหสุดยอดน้องมอทราคือโหดมาก ล่วงไปแล้วแต่น้องก็อ่อนแอในระดับหนึ่ง แต่ก็โหดอยู่นะ ไปเลยเมกา Godzilla นะ เดี๋ยวต่อไปมอสท่าก็จะวนกลับมานะครับเดี๋ยวเอาคามากิลัสออกก่อนก็คือใช้เวลาแค่ครั้งเดียวนะครับในการไอ้นี่ออกมาเนาะในการวิวัฒนาการเนาะแต่ว่าพอเวลาผ่านไปเนี่ยถ้าสมมติตายไปแล้วเนี่ยน้องก็จะลดเหลือแค่ ดาวเดียวนะครับเป็นแบบร่างอ่อนแอ ไปเลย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 นี่ ไปเลย เฮ้ยแต่น้องอึดนะครับน้องอึดมาก น้องอึดสุดๆดูซิว่าสู้กับเมกา Godzilla เป็นไงบ้าง เฮ้ยแต่เมกา Godzilla ฝั่งเราก็โหดอยู่นะอาโรแดนโรแดนบินไปสิ คามากิลัสไปเลยลูก เดี๋ยวเรารอเรียกมอสท่าอีกรอบหนึ่งนะครับมอสท่าเป็นตัวที่ โหดอยู่ โหดอยู่ก็คือโหด โหดอยู่ก็คือโหด โหแต่ไอ ปืนเขายิงแรงมากเลยครับไอ ปืนไออะไรนะปืน เรดาร์เขายิงแรงมากฟอสสเกล ปล่อยละออง คือมอสท่าเป็นตัวที่ต้องอยู่ในสาย support นะเพราะว่าน้องเนี่ยเป็นตัว support ที่ดีมากโหจะตีแรงนะครับน้องตีแรงมากแถมอึดมากด้วย นี่แน่นี่แน่ คือบอกเลยว่า spawn มอสท่าไปทีมีเวลาเก็บพลังงานเรียกตัวอื่นเยอะเลยอ่ะ โหดมาก น้องโหดน้องโหดจริงๆเดี๋ยวขอเรียก Air Force ได้ไหมไม่ใช่ Air Force Air Blade ถามนี่ตุ้ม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  นี่ Air Blade เอาไปเลย Time over อ้าวยังไม่ over อีกเหรอ นี่เนี่ย นี่เนี่ยคามากิลัส รอมอทรามานะครับรอมอทราก่อนรอน้องก่อน ไปเลยมอทราบินไป นี่แน่ นี่แน่ เมกา Godzilla บินไปเลยครับเมกา Godzilla นี่สุดยอด มีน้องโหดอ่ะชอบมาก คือต่อให้หมดเวลายังไงเราก็ชนะอยู่แล้วอ่ะเพราะว่าไอ้นี่เรา เลือดเราไม่ลดเลยแบบเลือดเขาลดแบบรัวๆเลย นี่นี่เองนะคือความแกร่งของน้อง มอทราเนาะไปเลยมอทราอีกตัวหนึ่ง เฮ้ยสุดยอดเกมนี้น้องเป็นพระเอกเลยไม่สิน้องเป็นนางเอกน้องเป็น Queen of Monster เลยนะน้อง monthra เนี่ย นี่แน่นี่แน่ นี่แน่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 เป็นไงล่ะ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ รอก่อน น้องมาแล้ว monthra นี่แน่นี่แน่นี่แน่ น้องสมกับเป็น แท้งประจำเรื่องจริงๆเลยนะครับแท้งประจำเรื่อง สังเกตไปว่า ทุกเรื่องของ monthra นั้น monthra ต้องตาย ต้องตายทุกภาคด้วยนะ ไม่ได้ตายธรรมดาต้องตายทุกภาคด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นภาคไหนน้องต้องตาย เดี๋ยวรอน้อง monthra ออกมาก่อนมาเลย monthra ก็ต้องสู้กับ Godzilla สินะ นี่แน่ นี่ลำแสงอันนี้ Atomic Breath ตูม นี่แน่เอารถถังไปยิงเลยจ้า อ้อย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 จะตายแล้ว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  นี่แน่ คามากิรัสนี่แน่คามากิรัสคามากิรัสออกไป โอ้โหสู้ไม่ได้นะครับแบบ เขาชนะเนาะเดี๋ยวไปดูกันในเกมต่อไปเลยดีกว่าว่าถ้าเราเอาน้องไปเป็น ตัวหลักเนี่ยน้องจะโหดไหม มาครับตอนนี้มาเจอกับคนชื่อฟลอร์เนาะเขาใช้เป็นเมกะ Godzilla นะครับเดี๋ยวเราเอา air blade วางตรงนี้ก่อนเลย น้องต้องโหดอยู่แล้วมอท่าน้องเป็นแท้งนะ เดาว่าตรงกลางจะต้องทำลายสะพานออกไม่ต้อง นี่เลยใช้ไปเลย โอ้โหเขายิงลำแสงได้เดี๋ยวเราปล่อยไอ้นี่ก่อนละอองเนาะเอ๊ะรู้สึกละอองจะทำการรีเลือดให้กับ monster เราได้ใช่ไหมเอาเมกะ Godzilla ออกไปโอ้โหเขายังไม่ได้เรียกอะไรออกมาเลยครับเขาเรียก ฐานปืนใหญ่ออกมาแล้วเนาะ ไปเลย Godzilla เหล็กก็สู้กับ Godzilla เหล็กโลแดน เดี๋ยวต่อไปเราเรียกตัวอะไรออกมาดีโอ้โห Godzilla ใช้ energy ต้องเจ็บเอารถถังก่อน คามากิรัสลุยโลด ลุยโลด แต่เรางงนะว่ามีคนได้มอสท่ารีโออ่ะถ้าเกิดเอามอสท่ารีโออ่ะมาเป็นตัวหลักแล้วเอามอสท่าธรรมดามาเป็นตัวสู้อ่ะมันจะได้ไหมหรือว่ามันเลือกได้แค่ตัวใดตัวหนึ่งอันนี้เราก็ไม่รู้นะเดี๋ยวต้องรอมีมอสท่ารีโอก่อนเนาะ จริงๆเรียกมอสท่านี่ต้องร้องเพลงนะครับถ้าไม่ร้องเพลงนี่น้องไม่ออกมาน้องไม่ตื่นสัตว์ประหลาดในเรื่องนี้ทุกตัวที่เป็นเทพผู้พิทักษ์จะต้องร้องเพลงถึงจะตื่นโอ้โห สุดยอดนะครับชนะได้แบบง่ายดายมากๆเลยเพราะฉะนั้นน้องเหมาะกับการนำไปเป็นตัวเมน โอเคเดี๋ยวไปดูกันในเกมต่อไปเลยนะครับ ในเกมสุดท้ายเนี่ยครับก็มาเจอกับน้องเมกา Godzilla เหมือนเดิมแล้วเดี๋ยวเราวางแอดเบสไปก่อนเนาะ โอเค ส่งน้องคามาคิรัสไปเนาะ เขายังไม่ส่งอะไรมาเลยนะครับเดี๋ยวเราคิดว่าเขาน่าจะยิง beam ก่อนโอ้โห บอกเลยว่า beam เขาเป็นอะไรที่แรงมาก คือยิงทีเดียวอะฝูงคามากิรัสคือเละตุ้มเป๊ะ เดี๋ยวยังไม่ใช้ skill นะครับเดี๋ยว เราลองเรียกสัตว์ประหลาดไปเยอะๆก่อนแล้วดูว่า skill ของ monthra ทำอะไรได้นะครับเดี๋ยวรอน้องเลือดลดก่อนเขาบอกว่ามัน respawn เลือดได้ ใช่ไหมรีให้ตัวเองหรือรีให้เพื่อน ไหนดูสิ โอเคเดี๋ยวลองกดใช้เลยนะครับ ไปเลยอ้าวไปเลย อ๋อเนี่ยครับอ๋อรีให้กับ monster ทุกตัวเลยนะครับที่ไปต่อสู้นะครับ 4% นะเนี่ยเมกา Godzilla มีไอคอนหัวใจขึ้นนะครับเนี่ยมีการรีเลือดด้วยปึ๊บปึ๊บปึ๊บเห็นไหมครับสีไฟฟ้าเมื่อกี้ ยอด น้องก็คือแข็ง ที่ดีนี่เอง น้องคือสาย support ที่ดีมาก finish เอ้า ชนะแล้วเหรอโอ้เร็วมากโอ้สุดยอดเดี๋ยวไปดูสรุปท้ายคลิปกันได้เลยนะคะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวน้อง monthra นะครับก็บอกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่โหดมากๆเลยแต่ว่าไม่แนะนำให้เอาไปเป็น ตัวละครในสล็อตในการโจมตีนะครับแนะนำให้เอามาเป็นตัวหลักในการเล่นของเราดีกว่าเพราะว่าน้องมี skill ก็คือการฟื้นฟูเลือดให้กับ monster ของเรานะครับ1ตัว 4% นะเป็นอะไรที่แบบโหดมากแล้วตัวน้องก็อึดมากอึดสุดๆไปเลยครับแบบสุดยอดมากเพราะฉะนั้นคนที่เริ่มเล่นใหม่นะครับ monthra เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่แนะนำให้หามาใช้กันนะครับสำหรับวันนี้คลิปของเราก็ขอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับและสำหรับวันนี้ ต้องขอตัวชิ่งไปก่อนไปแล้วนะครับ จุ๊บจุ๊บ